สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก ผลิตภัณฑ์เกษตรตราไร่ทิพย์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Black and White กระชายสกัดตราทิปโก้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ Motor Channel ฮะทุกวันพุธเวลาสี่ทุ่มห้าสิบนาทีโดยประมาณนะครับหลังรายการประเด็นเด็ดเจ็ดสีนะฮะวันนี้อยู่กับทีอีกแล้วฮะในช่วงขับรถเที่ยวกินกับคนดังครับวันนี้ที่จะบอกเลยว่าเรามีโอ้โหนี่คือเซอร์ไพรส์ของวันนี้พี่เขาเป็นถึงนางงามนะครับ Miss Thailand World ปี สองพันสิบสอง ฮะเรามาดูกันฮะว่าวันนี้เราจะไปขับรถกับพี่เขาเที่ยวกินกับพี่เขานะฮะแล้วก็พาไปร้านอาหารที่ต้องบอกว่าอร่อยมากๆนะครับเป็นร้านอาหารที่ถ้าคุณผู้ชมกำลังหาอยากจะทานนะครับผมใบ้ให้ว่าขนมจีนดีๆเนี่ยที่นี่เนี่ยเขามีขนมจีนหลากหลายเมนูที่น่ารับประทานมากๆครับเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปขับรถเที่ยวกินกับคนดังกันไปชมช่วงมอเตอร์อัปเดตกันก่อนครับ
วันนี้เราอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคแพร่ เราจะมาดูการพัฒนาผู้เรียนสาขาวิชาเทคนิคยานยนต์ไฟฟ้าไปกันเลยค่ะ วิทยาลัยมีการพัฒนาผู้เรียนสาขาวิชาเทคนิคยานยนต์ไฟฟ้านี่อย่างไรบ้างคะ
ปัจจุบันเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าเป็นเทคโนโลยียุคใหม่แห่งโลกอนาคต ซึ่งทางรัฐบาลก็ส่งเสริมสนับสนุนให้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตชั้นนำของโลก วิทยาลัยเทคนิคแพร่ของเราก็มีความพร้อมในการเปิดสอนสาขาวิชาเทคนิคยานยนต์ไฟฟ้า เรามีการ upskill และ reskill ครูและบุคลากร จัดฝึกอบรม ส่งคุณครูไปศึกษาดูงานที่ต่างประเทศ เรามีการทำความร่วมมือกับสถานประกอบการชั้นนำทางด้านห้องเรียนและสื่อครุภัณฑ์ต่างๆ ของเราก็เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนส่งเสริมให้น้องๆนักเรียนนักศึกษามีทักษะในด้านยานยนต์ไฟฟ้า เพื่อร่วมการขับเคลื่อนประเทศไทยสู่ความเป็นเลิศในด้านยานยนต์ไฟฟ้าครับ
ในการจัดการเรียนการสอนสาขาเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าวิทยาลัยเทคนิคแพร่สอนตั้งแต่พื้นฐานการคำนวณทางด้านไฟฟ้า การใช้เครื่องมือในการวัดทางด้านไฟฟ้า รวมไปถึงความปลอดภัยเกี่ยวกับการปฏิบัติงานยานยนต์ไฟฟ้า การซ่อมบำรุงระบบควบคุม ระบบขับเคลื่อน รวมไปถึงการซ่อมแซมดัดแปลง การซ่อมแบตเตอรี่ เรามั่นใจว่านักศึกษาที่จบจากวิทยาลัยเทคนิคแพร่สาขาเทคนิคยานยนต์ไฟฟ้าของเรา มีทักษะมีความรู้สามารถไปปฏิบัติงานในศูนย์บริการในสถานประกอบการทั่วประเทศได้อย่างมีคุณภาพครับ
นอกจากนักเรียนนักศึกษาจะได้รับความรู้ด้านยานยนต์ไฟฟ้าในชั้นเรียนแล้วยังสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตจริงและช่วยเหลือสังคมเช่นที่ผ่านมานะครับเรามีการนำนักศึกษาไปช่วยสถานีตำรวจจังหวัดแพร่นะครับในเรื่องสายตรวจทำรถไฟฟ้า อี วี และในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดแพร่เราก็มีการทำนะครับรถสามล้อไฟฟ้าแล้วก็จัดแปลงรถสามล้อรับนักท่องเที่ยวพาชมเมืองในจังหวัดแพร่ครับ